อยากเก่งต้องฝึกฝน อยากมีตัวตนต้องหมั่นสร้างวีรกรรม ถ้าเรานำช้างตัวนี้มาให้ดูทีไร เราจะจำขึ้นใจ ด้วยประโยคเมื่อสักครู่นะครับ ตัวนี้ก็คือพี่พลายภูผา ก็ถือว่าเป็นช้างป่าที่เป็นดารามากที่สุดสำหรับช้างเด็กนะครับ แต่ว่าตอนนี้ รัศมีของพี่ภูผา ก็ค่อนข้างจะจางไปบ้างแล้วนะครับ หลังจากที่มีน้องกุนเชียง มาคอยตีกันเชียงแข่งนะครับ พฤติกรรมของพลายภูผา ก็ต้องถือว่า จะมีความซุกซนแบบแบบเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับ อาจจะมีการเล่นบ้าง เพราะว่าเป็นช้างผู้ชายนะครับ เพียงแต่ว่าการเล่นของภูผา ก็ถือว่าไม่ค่อยเรียกว่าไม่มือหวาเท่าที่ควรนะครับ ส่วนมากจะเป็นการเล่นกับตัวเองมากกว่า แต่บางครั้งก็หันไปมองสิ่งรอบข้างบ้างนะครับ แต่ก็ถือว่าช้างตัวนี้ มีนิสัยที่ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับ อย่างที่มีข่าวเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนนะครับ ที่ทุ่งเขาเขียว ที่ภูผาของเรา ก็เข้าอกเข้าใจนะครับ ว่าที่นี่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ก็มีทั้งช้างป่า ก็มีทั้งนักท่องเที่ยวนะครับ นี่คือลีลาของเขานะครับ ภูผาของจริง จะไม่ค่อยนิ่งลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ที่เราให้คำบรรยายไปเมื่อสักครู่ ก็ดูว่าจะนิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเทียบกับก่อนที่จะมีน้องเวหา ตอนนั้นภูผาถือว่าเปรี้ยวมากๆนะครับ ชอบวิ่งไล่รถเจ้าหน้าที่ ตอนนี้บทบาทนั้นเป็นของกุนเชียงนะครับ ก็เข้าใจว่าพฤติกรรมช้างป่าก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับช้างพลาย ก็น่าจะเป็นวัยที่กำลังเรียนรู้นะครับ พออายุมากขึ้น ความสุขุมก็มากขึ้นนะครับ เพื่อเป็นการพบกันครึ่งทาง ระหว่างคนที่ชอบฟังเสียงบรรยายกับไม่ชอบฟังเสียงนะครับ เราจึงจะให้ดูและฟังเสียงต้นฉบับนะครับ นี่คือการเล่นนะครับ และขอขอบคุณท่านผู้ชม ที่ดูคลิปของเรา และไม่ปิดเสียงบรรยายนะครับ
คุณครูถ่ายรูปให้เราหน่อย ถ่ายรูปให้เราหน่อย แป๊บแป๊บแป๊บอย่าเพิ่งไป
แป๊บนึงแป๊บนึง เมื่อวานนี้ก็ดาว